สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าเขามองคุณแบบไหน และเขารู้สึกยังไงในตัวคุณ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกับ การเช็คพลังงานบริบทสถานการณ์รอบตัวคุณกันเลยนะคะว่า บริบทรอบๆตัวคุณภาวะแวดล้อมรอบๆตัวคุณนั้นมีพลังงานแบบไหน ไพ่5ใบและใต้สำหรับ1ใบนะคะ ใบแรกนะได้ ควีนเหรียญนะคะพลังงานของตัวคุณหรือเปล่าหรือไม่อาจจะเป็นบริบทรอบข้างนะคะจะเต็มไปด้วยชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือเป็นพลังงานส่วนใหญ่นะคะเกิน 50% นะจะมีชาวพฤษภกันมังกรนะคะธาตุดิน ถ้า อยู่ในท่ามกลางก็จะเป็นท่ามกลางของผู้คนที่มีความกินหรูอยู่สบายมีความนิ่งความมั่นคงมั่งคั่งเก่งคำนวณนะคะ ไม่ชอบทะเลาะนะคะส่วนใหญ่น่าจะรักสงบรักธรรมชาตินะคะแต่มีความจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะช่วยเหลือมีความเมตตาแต่ว่าอาจจะมีการ ห้ามหันหรือเอาชนะกันบ้างในบางครั้งนะคะหรือในช่วงที่คุณเข้ามาดูนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่มีการเอาชนะกันห้ามหันกันนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ได้รับชัยชนะกลับไปนะคะอาจจะเป็นคุณหรือเปล่า มันมีนะการชิงไหวชิงพริบนะคะ แล้วก็มีพลังงานลักษณะ ความกลัวระแวงนะคะมีรางสังหรณ์ใครที่อยู่ใน บริบทเหล่านั้น อาจจะมีเซนส์สัมผัสได้ว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราอาจจะโดนเอาเปรียบก็ได้นะ มีการวางแผนเกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ใครเป็นฝ่ายชนะหรือเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ก็ตามแต่จะมีการ ต้องทำอะไรสักอย่างภายในอนาคตแน่ๆนะคะถ้าปล่อยไว้อาจจะมีภาวะ เรื้อรังนะมันมี5ดาบกับเดอะมูนขึ้นมาเนี่ย เหมือนพลังงานที่ได้แล้วอยากได้อีกนะได้คืบอยากเอาศอก ถ้ายกตัวอย่างในลักษณะตัวคุณใช่ไหมคะก็ประมาณว่า ตัวคุณหรือคนคนนั้นคุณอาจจะเป็นบุคคลที่3ที่กำลังดูอยู่ก็ได้ <coughs> ดูเหมือนเขาอาจจะมีปฏิกิริยาอะไรกันนะ ทีนี้มันจะมีบุคคลคนนั้นจะมีความนิ่งนะคะไม่ยุ่งไม่อะไรกับใครแต่กับ โดนเอาเปรียบไหมนะคะแล้วทำให้ ต้องขยับขยายทำให้ต้อง มีแผนสำรองนะคะต้องทำอะไรสักอย่างต้องพัฒนาตัวเอง ต้องไป รับคมหอกคมดาบนะโดยที่จริงๆแล้วนิ่งตั้งแต่ต้นนะอยู่ในเขตของตัวเองตั้งแต่ต้นนะคะแต่เหมือนจะโดนบูลลี่หรือเปล่านะคะ ความหวาดกลัวหรืออาจจะไม่ใช่ความหวาดกลัวแต่มันเป็นสัญชาตญาณที่จะ ปลุกให้คนที่นิ่งๆเนี่ยต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างลุกขึ้นยืนแล้วนะคะ ยืนสู้นะคะ คุณทำอะไรนะคะแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะเงียบไม่คุยกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าบริบทแบบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าทำถึงธาตุก็มีธาตุดินธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมกรกฎมีนพิจิกแล้วก็มีราศีมีนนะคะมีพิจิกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอาจจะอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเพียงความเงียบนะคะเหมือนทะเลาะกันแล้วอยู่ในบริบทที่ ชิงไหวชิงพริบกันก็อาจจะโอเคไม่คุยกันอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะถ้าในบริบทแบบนี้ เราก็จะมาดูว่าเขามองคุณเป็นคนยังไง ก็เป็นคิงเหรียญ มั่งมีค่ะ รวยฐานะดีมากนะแต่ไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยถ้าเป็นคิงเหรียญเนี่ยระดับ เจ้าสัวระดับเศรษฐีที่เขาคิดก่อนลงมือคิดก่อนลงทุนนะคะไม่ใช่คนที่จับจ่ายใช้สอยฟุ่มเฟือยไม่ใช่คนที่ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแน่นอน เขามองว่าคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบมีเซนส์แหละนะคะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ ในขณะเดียวกันก็คือการลงทุนหรือว่าฐานะเงินการร่ำรวยมั่งมีของคุณเนี่ยอาจจะมาจากการที่ ต้องใช้สัมผัสที่6ในการช่วยเหลือ หรือเปล่านะคะคุณอาจจะเป็นนักพยากรณ์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ มีผู้คนต้องการความช่วยเหลือจากคุณแล้วคุณก็ได้ค่าตอบแทนอะไรอย่างนี้นะคะTower นะคะ Tower เขามองว่าคุณเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะ Tower ไหนขอขยายหน่อย ใช่คือมาในลักษณะแบบคิงดาบเลยนะคะจะลงหรือเปล่าดาบเนี่ยลงแน่ๆนะถ้าเกิดว่ามาวุ่นวายอะไรมากเกินไปนะคะ พลังงานที่คุณนะที่เป็นคิงเหรียญก็คือฉันนั่งแท่นของฉันอยู่ดีๆ อยู่ในอาณาเขตบริเวณของฉันดีๆแต่ถ้าเกิดว่าโดนลุกล้ำเมื่อไหร่แล้วก็ ชะตาขาดนะ Tower เนี่ย เอาจริงๆถ้าคุยกันในลักษณะ ให้ความรู้ให้คำแนะนำเนี่ยคุณมีความ ฉลาดมีความสามารถนะคะในการที่เหมือนจะบอกว่าแนะนำที่ มันมีคุณภาพในคำพูดเป็นเหมือนนักวิทยากรเป็นเหมือนผู้ให้คำแนะนำแต่เป็นแบบผู้ทรงคุณวุฒิอะไรเงี้ยเพราะมันมีพลังงานของ คิงขึ้นมานะคะดังนั้นความรู้ความสามารถคือไม่ได้ธรรมดาไก่กาอาดาเร่แน่นอนนะคะ The World นะคะต้องหาอะไรปิด The World นะคะ เดี๋ยวต้องทำสติกเกอร์ปิดไว้นะคะ ก็คือคุณเป็นคนที่มองอะไร จะบอกว่า มองข้ามช็อตอะ ถ้าเป็นภาษาธรรมก็จะแบบอยู่เหนือโลก ไม่ได้ยุ่งวุ่นวายอะไรกับ รักโลภโกรธหลงอะไรเท่าไหร่ไม่ได้มีความโกรธความโมโหความแค้นอะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่า มีอะไรที่จะต้องคุยมีอะไรที่ต้องจัดการก็ทำ แต่ถ้าเกิดว่าใครมาละลานเราอยู่เราดีๆฉันอยู่ของฉันดีๆถ้ามีอะไรมาละลานเนี้ยคุณก็พร้อมนะคิงดาบขึ้นมาแต่ว่าไฟแบบคนที่มีความรู้ความสามารถมีเหตุผลนะคะไฟแบบนิ่งๆไฟแบบแยบยลแต่ว่าจะมีความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะฝ่ายเราก็วินฝ่ายเขาก็วินจะไม่มีพลังงานที่เอาเปรียบใครจะมีความเห็นอกเห็นใจนะคะเป็นคนที่มีความเบาสบายใจเย็นน่าเกรงขามนะน่าเกรงขามก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องกับคุณก็อาจจะบอกว่าชะตาขาดแน่เลยเพราะว่า ปกติแล้วคุณไม่ใช่คนที่จะไปวุ่นวายหรือเบียดเบียนใครเลย สุดท้ายท้ายสุดนะวนมาแล้วนะคะเป็น5ดาบใต้สำรับนะคะ มองว่าเขาก็คงจะมองไว้ว่าด้วย The Tower ขึ้นเนี่ย แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่มองข้ามช็อตนะแต่เขาก็ต้องเตรียมรับมือ นะคะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าใครก็ตามนะที่ทำให้คุณต้องแบบรู้สึกแบบ แย่ได้อะก็เตรียมตัวรับมือแล้วกันเพราะคุณมีความเป็น คิงเหรียญและคิงดาบอยู่ในตัวนะคะคุณจะมองในลักษณะที่กว้างนะคะคิงเหรียญจะเป็นคนที่มองอะไรกว้าง นะคะส่วนคิงดาบเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ มีสัจธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องมีความจริงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะต้องการที่จะพัฒนาต้องการที่แก้ไขแต่จะมีกลยุทธ์อะไรบางอย่างที่จะทำให้ ผู้คนเนี่ย ยอมรับความคิดว่าเนี่ยใช่นะคะตรงไปตรงมาดีนะคะไม่ใช่คนเล่นๆนะคะ มีพลังงาน The World ก็จริงแต่ว่าจะมองความชัดเจน ได้ชัดแจ้งกว่าคนอื่นนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ไม่ชอบยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้แก่ปัญหานะคะแต่ไม่ใช่เป็นคนที่อันธพาลนะ แค่ไม่ยอมแพ้แก่ปัญหา นั่นแหละเป็นคนที่สู้นะคะ โอเค แล้วทีนี้เขารู้สึกยังไงในตัวคุณ ก็รู้สึกว่า ก็จะต้องวางแผนนะสู้นะ7ดาบกับ5ดาบนะต้องสู้กันหน่อยแต่เขาจะเป็นคนที่ไม่ได้สู้ ต่อหน้านะเขาจะแบบสู้ลับหลังแล้วรู้สึกว่าคุณเนี่ย แกร่งนะ คุณเป็นคน The World Strength เนี่ยมีพลังงานของความแกร่งความเก่งนะความสามารถ จะมีพลังงานของขออภัยนะ มีพลังงานของความล้มยากอะเป็นตัวของตัวเอง และถ้าเกิดว่า พลังงานแบบเป็นผู้นำแบบเนี้ยถ้าได้ลุกขึ้นมา ใครๆก็อยู่ข้างคุณนะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยากจะเข้ามาในกลุ่มในทีมของคุณก็ได้นะ คุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ มีความพยายามนะคะเป็นคนสู้เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรก็5ดาบก็บอกแล้วนะ5ดาบเนี่ยแล้วก็เขารู้สึก7ดาบด้วย7ดาบเนี่ยเขาก็มองว่าถ้าเขาคิดอะไรอ่ะคุณก็จะรู้ทันนะแต่คุณนิ่งคุณไม่พูดแต่คุณพยายามตั้งรับนะคะ แล้วก็เขาก็ลึกๆเขามองว่าคุณเน่ะเป็น ผู้ที่มีความประพฤติดีประพฤติชอบนะคะแต่ความประพฤติดีประพฤติชอบที่คุณมีนะก็ไม่ใช่ว่าจะให้ใครมาเบียดเบียน ตัวเองได้นะคะคุณก็มีความรู้สึกปกป้อง ตัวเองเหมือนกันนะคะไม่ใช่เป็นคนดีแล้วอ่อนแอนะคะนั่นคือ มันน่าจะไม่ใช่ ใน หลักสัจธรรมที่คุณมีนะคะดีเก่งถูกต้องมีความรู้ความสามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็ปกป้องตัวเองได้เนี่ยคือความแกร่งในจิตใจพลังจิตของคุณเนี่ยแกร่งนะคะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โปรเทคตัวเองได้ เขามองแบบนั้นนะเขารู้สึกว่าการที่ไม่ยอมใครของคุณนี่มันเหมือนกับไม่ใช่คนที่ไปเที่ยวมีเรื่องมีปากเสียงกับคนอื่นแต่มันเป็นการที่อดทนถึงที่สุดนะก็พยายามที่จะออมชอมพยายามเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ด้วยไพ่พระด้วยคำสอนด้วยแต่ว่ามีความจริงอยู่ในนั้นนั่นก็คือว่าเอ็นดู เขาเอ็นเราขาดหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะมีคำที่บอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนหรือว่าเคารพคนที่ควรเคารพนั่นก็แสดงว่าคุณมี5ดาบ ถ้าเกิดคนที่ไม่ควรเคารพคุณมาทำให้คุณรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนั่นแสดงว่าคุณลุกขึ้นสู้นะคะ คุณอาจจะกำลังสู้กับอันธพาลอยู่ก็ได้นะคะ เขามองแบบนั้นนะคะคุณเป็นคนที่เอาตัวรอดอยู่แล้วนะ คุณเก่งอยู่แล้วแล้วก็ดูเหมือนว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่คุ้มครองคุณด้วยนะคะขอให้คุณคิดไปในทางหลักคำสอนคิดไปในเรื่องของความจริงมันคือความจริงไหมสิ่งที่คุณทำถ้ามันถูกมันจริงมันใช่ถูกเวลาถูกบุคคลนะคะก็ลงมือได้เลยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ